เมืองเบียร์การ์เทนสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ สอง องศานะคะ เดี๋ยวจะพาเก็บสวนแล้วก็ปลูกดอกทานตะวันยักษ์กันค่ะ ทานตะวันยักษ์นะคะ เม็ดเนี่ยก็จะใหญ่กว่าเมล็ดพันธุ์ตะวันแคะหรือต้นเตี้ยอีกนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือมันเป็นยังเป็นป่านะคะ ยังไม่มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ ก็เอามาปลูกตรงรั้วตรงนี้แหละริมรั้วเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเมล็ดทานตะวันยักษ์นะคะ ก็ประมาณอยู่ สอง เมตรนะคะ ถ้าเกิดสูงขึ้นมา สอง เมตรกว่าๆน่าจะได้ สองถึงสาม เมตรนะคะ ก็คือเดี๋ยวรอชมคลิปต่อๆไปนะคะ อีกไม่นานก็จะเบ่งบานนะคะ ถ้าเกิดคุณติดตามคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงพัฒนาของสวนนะคะ อันนี้คืออ่ะรั้วเนี่ยมาประกอบเองนะคะ ไม้ก็อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ ก็คือจริงๆเป็นต้นไม้อะที่ตัดมานะคะ ต้นก็คือเอามาทำรั้วตรงนี้เลยนะคะ ก็คือการที่จะตัดต้นไม้นะคะ โค่นลงมาจะต้องมีอ่าใบนะคะ ได้รับอนุญาตนะคะ เขาเรียกว่าเซกชัยนะคะ เซกชัยก็คือใบที่สามารถจะตัดนะคะ ก็คือที่ด้วยเครื่องจักรอะค่ะ ก็คือจะต้องเข้าไปเรียนได้รับการสอบนักอบรมนะคะ อันนี้พื้นที่ของสวนนะคะ ก็คือต้นคริสต์มาสนะคะ ก็คือต้นสนนะคะ ก็ปลูกนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องเก็บอีกเยอะเลยนะคะ มันก็ยังเป็นป่าอยู่นะคะ ก็คือรกมากเลยนะคะ ก็คือเก็บเป็นสวนสวนสวนนะคะ นี่ต้นดอกนาซิสกันนะคะ ก็เอามาตอนจริงๆอยู่บ้านนะคะ เพราะกลิ่นมันหอมเอามาดับกลิ่นนะคะ จากนั้นก็จะมาทำสาวนะ คือตัด ตัดตรงข้างบนนะคะ ตัดออกตรง ตัดออกหมดเลยนะคะ ให้เหลือแต่หัวหอมนะคะ ก็คือมันบานแล้วไม่ทิ้งนะคะ ก็คือเอามาลงสวนได้นะคะ หรือลงดินที่เราว่างนะคะ หาที่ที่เราพอดีอ่าตรงสวนเนี่ยมันเป็นเนินเขานะคะ ตอนลงไปเนี่ยลื่นลงเลยนะคะ เดี๋ยวท้ายๆจะเห็นนะคะว่ามีรอยลื่นลงไปค่ะ กว่าที่จะได้ต้นไม้มาก็แลกเหมือนกันนะคะ ก็ต้องปีนเขาลงไปนะคะ เพื่อที่จะมาปลูกนะคะ ต้นไม้นะคะ อีกหน่อยอีกไม่นานมันก็เบ่งบานนะคะ ก็คือเอาที่มันว่างๆว่างตรงไหนก็ลงตรงนั้นเลยค่ะ เพราะว่าดอกไม้จะได้ปกคลุมเต็มไปหมดนะคะ ก็จะสวยนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะ ก็คือตอนนี้ก็คือมันยังมองเห็นอยู่นะคะ ว่าจะลงตรงไหนอีกหน่อยนะคะ ดอกไม้ก็จะปกคลุมนะคะ ระบบรากดีมากเลยนะคะ ก็คือมันมีอยู่สี่หัวนะคะ ก็คือเต็ม เต็มกระถางเลยนะคะ ก็เลยเอามาปลูกตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาปลูกตรงที่เราว่างๆกันนะคะ ก็อดใจรอนะคะ ก็จะเห็นอีกหน่อยดอกทิวลิปดอกอื่นๆก็จะเบ่งบานนะคะ ก็ลงหลุมตรงนี้ค่ะ ก็คือไม่ได้ใส่อะไรนะคะ ก็คือคนที่อยู่เมืองไทยเขาจะต้องปรุงดินนู่นนั่นนี่นะคะ แต่ดินที่นี่ก็คือดินเนี่ยก็คือดินธรรมดาเลยนะคะ ก็คือดินตัวแม่ดินหลักเลยนะคะ ที่อยู่ในสวนนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ อีกหน่อยถ้าเกิดจะเบ่งบานสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะมาใส่ขี้ม้านะคะ เนี่ยค่ะรอยลื่นลงไป ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยค่ะ เจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ